เพีย ตัวใหญ่ๆ บักเอฟบักเอฟเหงื่อแตก ผู้เจ้าเหงื่อออกแล้ว มีแห้งแล้วจ้ะ น้ำส้มตำสด หาดน้ำส้มตำเด้อ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโปนกรุบกรุบคะเนียนอกจากก็มาพอกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะกับสาวแหล่บานๆนาบานๆคือเก่าในช่องสบายสบายสไตล์สาวแหล่เนาะจ้ามื้อเจ้าค่ะมื้อนี้สาวแหล่ได้เด้อได้มาสู่กินค่ะ น้ำลายเฮียน้ำลายห้อยอีกแล้วเจ้าเอ้ยว่าบ่ได้โอ้น้ำลายแตก นี่เลยจ้าส้มตำน้ำส้มตำลาดมึกเนาะจ้ะลาดมึกกล้วยตัวใหญ่ๆเนาะจ้ะมื้อเจ้าจ้า มาจวดจาดฟาดปึ๊บกับสาวแหล่เลยค่ะ มาเลยจ้า ข้างล่างกับแม่นเอื่อยนั่งอยู่ข้างล่างส้มตำแซ่บๆนัวๆคือเก่า นี่เลยจ้ะ มีเส้นพร้อม ใส่ลงไป มาจ้า มาจวดจวดจัดจาดน้ำสาวแหล่เด้อจ้ะ คลุกน้ำส้มตำไว้มองนี่จวดเลยปลาหมึกตัวใหญ่ๆมื้อเจ้าค่ะ เบิ่ง เพีย ตัวใหญ่ๆ บักเอฟบักเอฟกับน้ำส้มตำฮ่องๆผักก็มีอัลฟาฟาแล้วก็ผักซี่แล้วก็ผักเออเนาะจ้ะมิ่น แล้วก็มีถั่วงอกเออสะระแหน่จวดเลยมื้อเจ้าเอ้ยมาจวดเลยเด้อสีกันรดอะไรใส่มือเลยเด้อจ้ะ
มิด
เอ้ยหยิบเอาไปเลยเด้อนี่
หยิบไปเนี่ย
สุดๆความแซ่บความนัวค่ะ
กลางตัว ตัดกลางตัวคอ
ผักแซ่บผักชีบ้านเขาจ้ะผักชีจีน หอมด้วยจ้ะ แซ่บ หิวข้าวหลายค่ะพี่น้อง พากันไปซื้อของอยู่ตลาดเมโทรมาเนาะเอ้ยเนาะ บัดนี้เป็นเมืองหลวง ขับรถไกล สาวแหล่เลยสวอย สะระแหน่ เส้นจ้ะ ผักอัลฟาฟา พากันเมื่อยนั่งรถค่ะทุกคน พี่อ้ายขับรถ ข่อยว่าแม่นฟาสต์ 8 โอ้ย เอาเอ้ย เจ้าคือบ่หยิบเอาเนาะ เบิ่ง ใหญ่ๆ หนูขอหนวดเด้อ
ไถบ่ไป ไถบ่ขึ้น
หืม
ไถบ่ขึ้น
ไถบ่ขึ้น
บ่ว่าไถ
ไถบ่ขึ้น
ไถบ่ขึ้น
นั่งเทิงๆ แล้วพอดีพอดี
มึงอันนี้เด้อ ครั้งแรกที่ไอ้กินได้เนี่ย
เจ้ แซ่บ
แต่รสชาติคือถั่วงอก
แม่น ก็เหมือนถั่วงอกค่ะ สาวแหล่ได้มองนั่งกินม่วน แซ่บเด้อ กึดๆ ดีค่ะจ้ะ ไข่ เพิ่นมีไข่ เผ็ดเนาะ เผ็ดแต่แซ่บ ใส่เส้นจักบาทก่อนพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย มีแฮงหยะ มีแฮงยาวๆ ก่อนหน้านี้หายใจก็บ่ออก เมารถหมู่เจ้า พี่ใหญ่ลาวขับรถ ข้อยว่าแม่นฟาดแปด แซ่บกะด้อ ได้ลาบได้ก้อยเนาะ ก้อยหมูบักนาวแซ่บ ฮ้อน ฮ้อนแล้วบ่
พอแล้วขนม
พอแล้ว พอยังไงแท้
พอตัว เผ็ด
หมู่เพิ่นพากันกินน้อยหน่อย บ่คือสาวแหล่ สาวแหล่ถาดหนึ่งก็บ่พอ เติมแล้วเติมอีก เส้นสองรอบแล้ว เหงื่อแตก ผู้เจ้าเหงื่อออกแล้ว มีแฮงแล้วจ้ะ มีแฮงแล้วจ้า บางหนึ่งข่อยว่าแม่นอัน ลงจากรถมาแม่นว่าสิหงายน็อกตึม เหงื่อไหล เหงื่อไหลเป็นทาง เหงื่อไหลค่ะ มีแฮง ผู้เจ้า แปนมิลลิน เมารถจ้ะ จวด เบิดเป็นมิลลินหมู่เจ้าเอ้ยเบิดแล้ว บ่เหลือ สุดยอด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องจ๋า สาวแหล่ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณ สำหรับทุกคนที่แวะเวียนเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้สาวแหล่นะจ๊ะหมู่เจ้าค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย